เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวทำ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ นายรุ่งนี่เป็นคนเกเรขนาดหนัก ถูกพ่อแม่ไล่ออกจากบ้านเพราะว่าเข้าหาน้องสาวแท้ๆของตัวเองกลางดึก คืนนั้นนายรุ่งเมากลับมาจากข้างนอก ยังดีที่พ่อตื่นได้ยินเสียงต่อสู้กันที่ห้องลูกสาวก็เลยเข้าไปช่วยไว้ทัน แต่นายรุ่งก็สู้ชกต่อยพ่อจนได้รับบาดเจ็บ แม่เข้าห้ามนายรุ่งก็ตบแม่ซะจนเลือดกบปาก น้องสาววิ่งไปเอาสากกระเบือมาตีหัวพี่ชาย จนหัวบวมถึงได้หยุด พ่อแม่ออกปากไล่ บอกว่าลูกเลวๆแบบเนี้ยขอตัดขาดตายก็ต้องไม่ต้องมาเผาผีกัน มีลูกที่นิสัยเลวแบบนี้อย่ามีซะยังดีกว่าเลือดก้อนเดียวในโยนให้หมามันกินได้ คนที่มีแต่ตัณหาหน้ามืดไม่เว้นแม้แต่น้องที่คลานตามกันมาในจิตใจมันทำด้วยอะไร พ่อออกปากไล่ มึงใส่หัวไปเลยไอ้ลูกชั่ว วันๆเอาแต่กินเหล้าไม่ช่วยทำมาหากินแล้วยังมาก่อเรื่องบัดสีกับน้องเอาไว้ไม่ได้แล้ว มึงเก็บเสื้อผ้าออกไปเลย นายรุ่งก็บอกกูไม่ไป บ้านนี้กูมีสิทธิ์อยู่กูก็ลูกคนหนึ่งเหมือนกัน แม่ก็บอกลูกชิงหมาเกิดอย่างมึงกูไม่เอาอะ นี่กูไม่ไปแจ้งความก็เป็นบุญนักหนาแล้วนะไอ้รุ่งมึงหุบปากไปเลยอีแก่ไอ้แก่ขืนปากดีกูจะเตะให้สลบทั้งคู่เลย อีน้อยก็เหมือนกันอ่ะมึงตีหัวกู มึงระวังตัวให้ดีสักวันกูจะให้พรรคพวกฉุดไปลงแขกให้เข็ด ว่าแล้วนายรุ่งก็ไปนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนน้อยก็ต้องไปนอนกับพ่อแม่ ทั้งสามก็ปรึกษากันว่าจะขายนาขายบ้านหนีนายรุ่ง ผู้ใหญ่บ้านนะเขาอยากจะได้ที่ดินเพิ่มขายได้ก็จะฝากเงินให้รุ่งสักก้อนหนึ่ง ถึงยังไงมันก็เป็นลูก เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จะมาไล่มันออกจากบ้านเองละ เราจะหนีไปอยู่ต่างจังหวัดเอาแต่เสื้อผ้าไปก็พอ เสื้อก็เอาแต่ใหม่ๆไปหม้อไหถ้วยชามไปซื้อเอาใหม่ ตู้เก่าๆก็ทิ้งไว้ที่เนี่ยแม่ว่าอย่างนั้น พอตอนเช้าพ่อก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านว่าจะขายที่ให้ ต้องการจะหนีไอ้ลูกชายสารเลว ผู้ใหญ่ก็ตกลงนัดไปเจอกันที่กรมที่ดินในวันถัดไป ตอนสายทุกคนก็กินข้าวกันรอพ่อกลับมา ในรุ่งยังนอนอยู่ พอกินเสร็จพ่อก็บอกให้เทกับข้าวทิ้งให้หมด อย่าเหลือให้ในรุ่งกิน แต่แม่ก็บอกว่าให้มันกินเถอะ อีกไม่กี่วันมันก็จะไม่ได้กินแล้วเราจะหนีจากมันไปแล้ว น้อยกับพ่อก็ตักส่วนที่เป็นเนื้อกินจนหมดเหลือแต่น้ำแกง เมื่อในรุ่งตื่นขึ้นมาก็หาข้าวกินก็โมโหจัดที่มีแต่น้ำแกงกับข้าวเปล่าก็โวยวาย นี่พวกมึงแกล้งกูเหรอไม่เก็บอะไรไว้ให้กูกินเลยมันจะมากไปแล้วนะทุกคนก็นั่งเงียบไม่สนใจ พ่อก็ฟังวิทยุเฉย ในรุ่งคว้าท่อนไม้ก็ทุบถ้วยชามแตกกระจาย เสร็จแล้วก็ยกทุ่มลงพื้นเตาถ่านพังยับเยิน ถีบหม้อข้าวหม้อแกงกระเด็นไปคนละทิศคนละทางในรุ่งชี้หน้าด่าพวกมึงระวังตัวไว้ให้ดีเดี๋ยวกูจะเผาบ้านทิ้ง พ่อก็หัวเราะ มึงเผาก็เผาไป ถ้ามึงคิดว่ามึงเผาแล้วมึงมีที่ซุกหัวนอนก็เผาไปเลยไอ้ลูกเวร กูไม่สนใจหรอกแน่จริงมึงเผาเลยสิ ในรุ่งก็หันมาขอเงินแม่ แม่เอาเงินมาสิ จะไปหาอะไรกินข้างนอกเร็วๆเข้าอย่าให้ต้องโมโหนะ แม่ก็หยิบเงินให้พ่อก็ด่าวันวันหนึ่งขอแต่เงิน งานการไม่เคยทำนิสัยเลวมึงนี่มันชิงหมาเกิดจริงๆในรุ่งก็ชี้หน้าพ่อนี่หุบปากไปเลยนะไอ้แก โดนไปเมื่อวานยังไม่เข็ดเหรอเอาใหม่อีกทีไหมหรือจะให้เลาะฟันออกจากปากถึงจะหยุดเห่าได้ น้อยก็บอกพอเถอะพี่รุ่งด่าพ่อขนาดเนี้ยมันน่าขนลุกขนพองนะนรกรออยู่ข้างหน้านะพี่มึงอย่ามาสอนกูเดี๋ยวก็เจอตีนนะมึงอย่ามาพูดเรื่องนรกสวรรค์นะมันไม่มีหรอก หรือพวกมึงเคยไป นายรุ่งพูดแล้วก็เดินออกจากบ้าน ไม่นาน พ่อก็จัดการขายที่จนหมดฝากเงินไว้กับผู้ใหญ่ 20,000 ให้นายรุ่ง วันนี้ดึกแล้วนายรุ่งก็เมากลับมาก็เห็นบ้านมืด แม่เคยจุดตะเกียงลานไว้บนโต๊ะไว้ทุกคืนเวลาขึ้นลงบันไดไปฉี่ตอนกลางคืนจะได้มีแสงสว่าง ลงบันไดได้โดยไม่ต้องหาไม้ขีดจุดตะเกียง แม่นี่เป็นคนรอบคอบทุกอย่าง รุ่งก็ตะโกนถามน้ำมันหมดหรือไงวะถึงไม่จุดตะเกียง ประตูบ้านไม่ได้ล็อกปกติในรุ่งกลับมาก็จะทุบประตูเสียงดังแม่ก็ต้องคอยเปิดให้ ในรุ่งก็เข้านอนน้ำท่าไม่อาบ เช้าอีกวันผู้ใหญ่มาเรียกในรุ่งแต่เช้า ในรุ่งก็งัวเงียลุกขึ้นมาอย่างอารมณ์เสีย คนอื่นไปตายหากันหมดหรือไงวะ ไปนาหรือไงถึงต้องมาเรียกกู เมื่อเห็นว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านในรุ่งก็แสดงอาการนอบน้อม เพราะว่าผู้ใหญ่มีอิทธิพลมีลูกน้องเดินตามไปทุกที่ อ้าว มีอะไรเหรอครับผู้ใหญ่ นั่งก่อนดิครับ ข้าไม่นั่งหรอก วันนี้เอ็งย้ายออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นนะ พ่อเอ็งขายบ้านแล้ว แล้วก็ที่นาด้วยขายให้ข้าหมดแล้ว ฮะ อะไรนะผู้ใหญ่ นี่พวกมันแอบขายที่ไม่ให้ฉันรู้เลยเหรอเนี่ย เลวจริงๆมึงอะแหละที่เลวจนทุกคนเขาต้องหนีมึงทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะคิดจะลอยแพฉันหรือไงฉันก็มีส่วนที่จะได้รับมรดกนะฉันจะไปแจ้งความฟ้องร้องเอาส่วนที่ฉันควรจะได้ พวกมันไปอยู่ที่ไหนกันนะผู้ใหญ่ข้าจะไปรู้ได้ไงอ่ะ นี่เงินพ่อแม่เองเขาฝากไว้ให้เอง 20,000 เองรับไปซะแล้วก็รีบขนของออก ไปหาที่อยู่ใหม่ พ่อแม่เองนะเขาตัดหางเองปล่อยวัดแล้ว ในรุ่งตาโตเชียว พอได้ยินว่าเงิน 20,000 รีบรับเงินมาในชีวิตไม่เคยเห็นเงินเยอะขนาดนี้ สมัยนั้นเงิน 20,000 นะมันมากพอดู ดีทิ้งเงินไว้ให้ก็ดีฉันก็ไม่ได้อยากจะอยู่ร่วมกับพวกมันอยู่แล้ว ในรุ่งได้เงินก็ตรงมาที่ร้านค้าของยายสำลีแต่เช้า เพราะว่ารุ่งเนี่ยชอบสมศรีลูกยายสำลีอยู่แต่สมศรีน่ะเกลียดขี้หน้าในรุ่งมาก ในรุ่งก็บอกแม่ ฉันมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยจ้ะ ยายสำลีก็ทำท่างงๆมึงจะมาปรึกษาอะไรอ่ะหรือจะเซ็นเหล้าแต่เช้าข้าไม่ให้นะเว้ย มันเสียฤกษ์ยังไม่มีใครมาประเดิมข้าให้เซ็นไม่ได้หรอก เปล่าฉันไม่ได้มาขอเซ็นเหล้า คือพ่อกับแม่ฉันขายที่แล้วก็แบ่งเงินให้ฉันก้อนหนึ่ง ฉันไม่อยากไปอยู่กับพวกเขาพ่อแม่น่ะรักแต่นางน้อยฉันก็อยากจะแยกเรือนอยู่ต่างหากแต่ว่าตอนเนี้ยฉันยังหาที่อยู่ไม่ได้เลยฉันจะ มาขอเช่าบ้านแม่อยู่สักระยะได้มา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ฉันชอบสมศรีมากฉันจะเลิกเหล้าถ้าฉันจะมาขอสมศรีนี่ป้าจะเรียกเงินเท่าไหร่นี่ฉันพูดจริงๆนะ ยายสำลีก็บอกว่าทอง20 บาทเงินอีก 5,000 ค่าเลี้ยงคนอีก 2,000 เอ็งมีปัญญาไหมล่ะ ในรุ่งก็เอาเงินมาวางให้ยายสำลีดูนี่จ้ะแม่ เงิน 20,000 นอกจากค่าสินสอดแล้วก็ยังมีเงินเหลือซื้อที่มีทุนกินอีก ยายสำลีก็จับเงิน 20,000 เงินมากมายขนาดนี้ลูกสาวก็ไม่ลำบากแน่ๆยายสำลีแกเป็นม่ายผัวตายมาหลายปีอาศัยขายของเล็กๆน้อยๆอยู่กับลูก2 คน ยายสำลีก็บังคับสมศรี ยกแม่น้ำทั้งห้ามาให้ฟัง ประกอบกับในรุ่งเนี่ยเลิกเหล้าทำตัวดีขึ้นช่วยเหลือยายสำลีสารพัด ในที่สุดสมศรีก็จำใจอยู่กินกับในรุ่ง อยู่มา 5-6 เดือนสมศรีก็ท้องในรุ่งก็หันมากินเหล้าทุกวันทีเนี้ยทุนหายกำไรหด ยายสำลีก็ด่าบอกว่าเลิกได้ตั้งหลายเดือนเนี่ยหันกลับมากินอีกทำไม ลูกก็กำลังจะเกิดอีกอย่างขายของก็กำไรน้อยกินเหล้าทุกวันก็ขาดทุนพอดี ในรุ่งก็โยนเงินให้ยายสำลี500ค่าเหล้าแล้วก็บอกได้เงินแล้วก็เงียบซะ ยายสำลีก็บอกข้าไม่อยากได้เงินหรอก ข้าอยากจะได้ลูกเขยที่ไม่กินเหล้าขยันทำมาหากินเอ๊นี่แม่อย่ามาพูดแบบนี้นะแม่นี่แม่จะยุอีสมศรีหาผัวใหม่เหรอ แม่นี่รู้จักฉันน้อยไปแล้วนะ ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ข้าอยากให้เอ็งเลิกเหล้าฉันรู้นะว่าอีสมศรีมันไม่รักฉัน แล้วตอนเนี้ยฉันก็เบื่อมันแล้ว จับตัวนิดจับตัวหน่อยก็แหมทำท่าสะดิ้ง ต่อไปฉันจะไปหาเที่ยวซ่องดีกว่า เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆจะเอาสวยแค่ไหนก็ได้ ยายสำลีก็ตกใจ เอ็งอย่าทำอย่างนั้นนะโรคภัยมันเยอะนะจะเอามาติดลูกข้าไม่ได้นะ เงินนะมีแต่ใช้ไม่นานมันก็จะหมดจะพากันลำบากนะไอ้รุ่ง แม่หุบปากไปเลย เวลาฉันกินเหล้าอย่ามาพูดโน่นพูดนี่นะเดี๋ยวฉันตบง่ายๆนะ พ่อกับแม่ฉันเองที่ยังเตะคว่ำมาแล้วไปไกลๆตีนไปเลยยายสำลีอ้าปากค้าง สมศรีก็บอกมาพูดกับแม่แบบนี้ได้ยังไงอ่ะถ้าพี่นิสัยแบบนี้พี่เลิกกับฉันไปเลยดีกว่าลูกคนเดียวฉันเลี้ยงได้ ในรุ่งได้ยินสมศรีไล่ให้เลิกก็ตรงเข้ามาจิกผมตบไม่ยั้ง ยายสำลีเข้าห้ามก็ถูกต่อยจนตาเขียว สองแม่ลูกก็กอดกันร้องไห้ แม่ผิดเองที่เห็นแก่เงิน ในรุ่งก็ออกไปหาความสุขข้างนอก เมื่อสมศรีคลอดลูกสาวออกมาเธอก็ป่วยออดออดแอดแอด หมอบอกว่าสมศรีเลือดน้อยเลือดจาง ในรุ่งก็ไม่ได้สนใจยังเที่ยวดื่มกินเหมือนเคย ยายสำลีกับลูกสาวแสนที่จะขมขื่น ต่อมาสมศรีก็เสียชีวิตลง ตอนนั้นลูกได้3 ขวบ ช่วงนี้ในรุ่งเริ่มเงินหมดก็ต้องอาศัยกินเหล้าขาวในร้าน ไม่นานยายสำลีก็ไม่มีทุนจะขายของต่อก็หันมาเย็บกระทงขนมเข่งส่งขายก็ไม่พอกินแกก็ตุนข้าวสารไว้กับของแห้งจะไม่เก็บเงินไว้กับตัวเพราะว่าในรุ่งจะมารีดไถอยู่บ่อยๆช่วงนี้ในรุ่งก็ออกรับจ้างทั่วไปพอได้ค่าเหล้า ต่อมาเมื่อไพลินลูกสาวของนายรุ่งกับสมศรีนี่อายุได้7 ขวบ ยายสำลีก็ล้มเป็นอัมพฤกษ์ไปครึ่งตัว ชีวิตก็ลำบากมากขึ้น ไพลินก็ไปเรียนก็ได้ครูที่แบ่งปันอาหารให้ไพลินกิน ไพลินก็จะแบ่งมาป้อนยายตอนเที่ยงเพราะว่าบ้านอยู่ไม่ห่างจากโรงเรียนนัก ไพลินเป็นเด็กดีเรียนเก่งรักยาย ส่วนในรุ่งนี่ไพลินก็รักเวลาพ่อเมาหนักเธอก็จะหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้ เอาหมอนมารองให้พ่อหนุนแม้ว่านานๆสักทีพ่อจะซื้อขนมมาฝาก แต่แล้ววันคืนที่โหดร้ายก็มาเยือนในครอบครัวนี้ในรุ่งเมากลับมาก็เรียกไพลินที่นอนอยู่กับยายให้มาหาที่ห้อง ไพลินก็นำผ้าชุบน้ำมาคิดว่าพ่อคงอยากจะให้เช็ดหน้าให้อย่างเคย แต่ในรุ่งกลับจับไพลินถอดเสื้อผ้าบังคับขืนใจลูกในไส้ของตัวเอง ไพลินก็ร้องโหยหวนอวัยวะฉีกขาด ยายสำลีได้ยินเสียงก็พยายามตะเกียกตะกายมาเรียกหลานทั้งที่แกพูดไม่ชัด เมื่อกระทำต่อลูกแล้วในรุ่งก็นอนหลับไปไม่สนใจว่าลูกจะเจ็บปวดทรมานขนาดไหนเสร็จแล้วก็ขู่ฆ่าห้ามบอกใคร ไพลินก็กลัวสองยายหลานก็กอดกันร้องไห้ คืนนั้นไพลินไข้ขึ้นสูง ตี 5เสียงในรุ่งเรียกไพลินให้ไปหาไพลินเงียบ ยายสำลีก็ร้องไห้สาปแช่งในรุ่งคนใจสัตว์ให้มันไม่ตายดี ในรุ่งบอกจะมาดีๆไหมไพลินก็บอกหนูไม่สบาย ในรุ่งก็มาดึงตัวไพลินจากที่นอนไปข่มขืนซ้ำไพลินก็ร้องอย่างเจ็บปวดเสร็จแล้วในรุ่งก็บอกให้ไพลินไปซักผ้าห่มที่เปื้อนเลือดรวมทั้งเสื้อผ้าของไพลินที่ตัวใช้ซับเลือดด้วย ไพลินเดินไปที่โอ่งน้ำตรงระเบียงตักน้ำใส่กะละมังเอาผ้าเปื้อนเลือดแช่น้ำความเจ็บปวดที่ได้รับผสมกับพิษไข้ทำให้ไพลินนะถึงกับสิ้นใจตายอยู่ที่ระเบียง ส่วนในรุ่งนะไม่รู้เรื่องอะ ไม่สนใจใครออกไปรับจ้างเช่นเคย ยายสำลีร้องเรียกหลานคลานมาที่ระเบียง เมื่อเห็นสภาพไพลินแกก็ร้องไห้พยายามออกเสียงให้ดัง พอดีมีพระมาบิณฑบาตกับลูกศิษย์วัดมองเห็นยายสำลีร้องไห้ก็เข้ามาสอบถาม เมื่อฟังจนจับใจความได้ก็รีบให้เด็กวัดไปบอกชาวบ้านแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกคนก็แห่กันมาดูต่างก็พากันสาปแช่งประนามในรุ่ง ว่ามันเลวยิ่งกว่าหมาสมสู่เหมือนหมาไม่เลือกว่าเป็นลูกเป็นเต้า ตำรวจจับตัวในรุ่งและก็ถูกตัดสินรับโทษประหารชีวิต ส่วนยายสำลีชาวบ้านก็คอยให้ข้าวให้น้ำกิน แต่ไม่นานแกก็ตรอมใจตายเพราะแกคิดว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของตัว ที่เห็นแก่เงินชีวิตของลูกหลานจึงต้องประสบชะตากรรมแสนสาหัส โดยเฉพาะไพลินเด็กหญิงวัย7 ขวบที่น่าสงสาร เรื่องนี้เคยเป็นข่าวหน้าหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนนี้ครับ วันนี้จะเล่าเรื่องของนายชุมพล นายชุมพลคนนี้บ้านอยู่จังหวัดเชียงใหม่ เขาเกิดที่นั่นแล้วก็มีเมียเป็นคนที่นั่นอีกด้วย เขามาจากครอบครัวที่ยากจนเรียนหนังสือมาน้อย พอเขาโตเขาจึงทำงานหลายอย่างเป็นลูกจ้างหลายที่ ขับมอเตอร์ไซค์ส่งของส่งเอกสารแล้วก็เป็นลูกจ้างขับรถปิกอัพส่งของด้วย แต่ว่าดั้งเดิมนั้นบ้านช่องเขามันก็เป็น บ้านหลังเล็กๆเป็นบ้านของพ่อแม่เขาเองเขาเกิดแล้วก็อยู่กับพ่อแม่มาด้วยฐานะที่ไม่ค่อยจะดีเลย มันก็ทำให้เขาอยากจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นมาเขาก็เร่งหากินสร้างฐานะของเขาเองด้วยความบากบั่น เขามีลูกชายหญิง3 คนเมียเขาก็เป็นคนดี รักกัน เข้าใจกัน นิสัยใจคอก็ไปกันได้ก็แต่งงานกัน ที่เจอเมียคนนี้ก็เพราะเดิมทำงานอยู่ด้วยกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งพอแต่งงานกันแล้วก็ จำเป็นจะต้อง ออกจากที่ทำงานนั้นเพราะว่าร้านอาหารนั้นไปไม่รอด ตอนออกมาก็คุยกันว่าตกงานก็ไม่เป็นไรจะต้องทำมาหากินกันเองอยู่แล้ว เพราะว่าก่อนนั้นก็เคยคิดกันเอาไว้แล้วว่าถ้าพอจะลืมตาอ้าปากได้ก็จะไม่ไปอยู่เป็นลูกจ้างเขาต่อไปแล้ว เพราะถ้าหากว่ายังอยู่ที่ร้านมันก็คงจะต้องเป็นลูกจ้างเขาไปจนวันตาย ออกมาค้าขายเองมันน่าจะดีกว่า เมียเขาก็พอจะมีฝีมือทำอาหารอร่อยก็เลยเปิดร้าน ทีแรกหารถเข็นมาได้ก็ขายก๋วยเตี๋ยวกันก่อนก็พอขายได้ แต่มันก็ไม่ค่อยดีเลยตอนนั้นก็มีลูกแล้วด้วยแม้ขายจะไม่ค่อยดีนักแต่ก็ทน และเขาก็ต้องหางานอื่นทำด้วย แต่ด้วยความอดทนทู่ซีกับมันแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น ต่อมาก็มีคนติดมีลูกค้าประจำมันก็เลยดีขึ้นมาเรื่อยๆต่อมาอีกเขาก็ขายอาหารตามสั่งด้วยเมียทำอาหารตามสั่งเขาก็ขายก๋วยเตี๋ยวขยายร้านออกไปแล้วก็มีลูกจ้าง นี่แหละที่ทำให้ฐานะของเขาดีขึ้นอย่างมากเหนื่อยก็ต้องยอม ลูกๆโตขึ้นก็ช่วยเหลือพวกเขาได้ช่วยงานในร้าน และเขาก็ส่งเสียให้ลูกๆได้เรียนหนังสือกันสูงๆเขาก็ถือว่าตัวเขาเองประสบความสำเร็จ เมื่อฐานะเป็นปึกแผ่นแล้วก็ลูกๆมีงานทำลูก2 คนก็มีครอบครัวกัน เมียเขาก็เป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลาย ตัวเขาเองเมื่ออายุ60ก็จับธุรกิจอย่างหนึ่งที่เพื่อนสนิทออกปากชวน ก็เลยเข้าหุ้นกับเพื่อนคนนั้นอยู่ที่จังหวัดชลบุรี มันอยู่กันคนละทิศคนละทางแต่ก็ดำเนินงานกันได้เพื่อนคนนี้ก็ไว้วางใจได้ เขาก็มักจะต้องเดินทางไปชลบุรีอยู่บ่อยๆเดือนสองเดือนก็ไปชลบุรีสักทีพักที่บ้านเพื่อนช่วงนี้แหละ ทำให้เขาได้พบเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ผิวขาวชื่อสิรินทิพย์ ต่อมาก็ได้เป็นเมียน้อยของเขาหล่อนอายุ40ปีในขณะที่ตัวเขาเองอายุ65ปีเข้าไปแล้ว วัยมันห่างกันออกจะมากหน่อยแต่เขาก็ถือว่าเป็นโชคของเขาที่มีเมียน้อย และหล่อนก็เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีอีกต่างหาก นางสิรินทิพย์คนนี้ไม่ใช่สาวใหญ่ธรรมดาแต่เป็นแม่ม่ายเคยมีครอบครัวมาแล้ว แต่ว่าสามีเก่าเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งทรัพย์สมบัติเป็นบ้านแบ่งห้องให้เช่าเอาไว้ นายชุมพลไม่ได้ปิดบังฐานะความเป็นอยู่เขาบอกนางไปหมดถึงครอบครัวความเป็นอยู่ของเขาทางเชียงใหม่เพราะว่าเขาจริงใจกับนางมาก พอนายชุมพลมาชลบุรีเขาก็ไม่ไปพักบ้านเพื่อนแล้วแต่มาอยู่ที่บ้านของนางสิรินทิพย์เมียน้อยคนนี้ แต่ด้วยความแก่ชราของเขาพละกำลังก็มีไม่พอที่จะทำให้นางสิรินทิพย์พึงพอใจ นางจึงมักจะรู้สึกว่ามันไม่อิ่มหนำสำราญอะไรเลย ก่อนนั้นเพื่อนคนหนึ่งของนางได้เคยแนะนำหนุ่มคนหนึ่งให้เจอกันที่ร้านอาหาร แต่ว่าในตอนนั้นนางรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าหนุ่มคนนั้น แล้วหลังมาจากนั้นอีกนาน นานจนนางสิรินทิพย์ตกเป็นเมียน้อยของนายชุมพลแล้ว ชายหนุ่มคนนั้นได้โคจรมาเช่าห้องพักอยู่ที่บ้านเช่าของนาง นางได้พบได้เห็นได้เจอหน้าเจอตากับเขาทุกวันก็ว่าได้ก็พูดกันคุยกันอยู่บ่อยๆหนุ่มคนนั้นเขาชื่อนายสาธรเคยเป็นตชด.และเขาอายุ29ปีเท่านั้น มันต่างจากนายชุมพลอย่างมากอีกทั้งร่างเขาก็สูงใหญ่ผิวเข้มหน้าตาเขาก็ถือว่าพอใช้ได้หน่วยก้านเขาก็ไม่เลวเลย ส่วนนายชุมพลนะคนละเรื่องนะแก่ก็แก่เนื้อตัวก็ออกจะอ้วนๆบวมๆผมบนหัวก็บางและงอกอีกต่างหากอีกทั้งท่าทางก็ดูไม่เข้าท่า ด้วยความที่เห็นหน้ากันบ่อยๆและคุ้นเคยกันบ่อยๆและเขาก็ส่งสายตาท่าทีชัดแจ้งชัดเจนเหลือเกินว่าเขาน่ะชอบพอนางชนิดที่ว่าไม่มีอะไรจะปิดบังทั้งสิ้น นางก็เกิดความรู้สึกบางอย่างกับเขา จนในที่สุดก็ถึงขั้นแอบลักลอบได้เสียกัน มันเกิดหลายหนหลายครั้งจนนับครั้งไม่ถ้วน ก่อนนายชุมพลจะมาเขาก็มักจะโทรบอกนางก่อนทุกทีนางก็รู้ละว่าเขาจะมา พอเขามานางก็ทำตัวเป็นปกติไม่ได้แสดงพิรุธแต่อย่างใด เขามาอยู่ไม่กี่วันเขาก็ต้องกลับไปเชียงใหม่ นางก็ไม่ได้อนาทรร้อนใจแต่อย่างใด นายชุมพลมาก็เป็นเมียนายชุมพล พอนายชุมพลกลับไปก็ไปหลับนอนหาความสุขกับนายสาธร ส่วนนายสาธรนั้นก็รู้อยู่แก่ใจว่าตนเองเป็นคนตีท้ายครัวเขา ก็ไม่ได้พูดอะไรรอแต่ว่านายชุมพลกลับไปเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละเขาก็จะได้ครอบครองนางสิรินทิพย์ ได้มีโอกาสกระหนุงกระหนิงกับนาง นานซะยิ่งกว่าผัวตัวจริงของนางซะอีก อาชีพของนายสาธรนั้นเรียกได้ว่า ไม่มีก็ยังได้เพราะว่าเขาไม่ได้ทำมาหากินอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ไปจับของมาได้ก็เอาไปปล่อยได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่ว่าจะมีโชคหรือไม่มี แต่จะมีโชคหรือไม่เขาก็ไม่อดตายแล้วก็มีที่ซุกหัวนอนอยู่แล้ว ตอนมาอยู่ใหม่ๆก็เสียค่าเช่าตอนหลังก็ไม่ต้องเสียแล้วแถมยังมีเงินมีทองหยิบยื่นให้จากเจ้าของห้องเช่าซะอีกด้วย พอนายชุมพลคล้อยหลังไปเขาก็เข้าไปหานางสิรินทิพย์ที่บ้านหลังใหญ่ อันอยู่ไม่ห่างจากบ้านหลังที่นางแบ่งให้คนเช่าแล้วก็เขาเช่าอยู่เนี่ย เวลาที่นายชุมพลมาเขามองจากหน้าต่างห้องเช่าเขาเห็นความเป็นไปที่บ้านหลังใหญ่ได้ไม่ยากเย็นอะไรเลย เขาก็ยังเคยนึกเหยียดหยามว่านายแก่มาแล้ว นางสิรินทิพย์ก็เรียกเขาอย่างเงี้ย บ้านสองหลังนี้มันมีแค่รั้วไม้เตี้ยๆขวางกั้นเท่านั้นแต่มันปิดกั้นสายตาอันซอกแซกของเขาไม่ได้หรอก พอไอ้แก่ไปแล้วเขาก็ได้ไปคลุกอยู่ที่นั่นตลอดวันตลอดคืนเหมือนกับเป็นบ้านของตัวเขาเองอย่างนั้นแหละ นายชุมพลเวลาที่เขามาเขาชอบไปนั่งกินกาแฟที่ร้านใกล้ๆปากซอยในตอนเช้าๆนั่นก็คือแหล่งข่าว เป็นศูนย์รวมข่าวและศูนย์กลางการนินทาชาวบ้าน ชาวบ้านก็นินทากันจนความลับระหว่างนางสิรินทิพย์กับนายสาธรเข้าหูเขา ชาวบ้านกลุ่มนั้นก็อาจจะจงใจส่งข่าวให้เขารู้แต่ไม่กล้าจะมาพูดกับเขาตรงๆก็เลยแกล้งทำเป็นคุยกันทำเป็นว่าไม่เห็นเขานั่งหัวโดอยู่ตรงมุมร้าน สายๆวันนั้นเองนายชุมพลก็ออกอุบายว่าจะต้องรีบเดินทางกลับเชียงใหม่มีธุระจะต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องของลูกๆเมื่อนายชุมพลออกจากบ้านไปแล้วนางสิรินทิพย์ก็เปิดบ้านรับนายสาธรที่รอเวลาอยู่แล้วเข้าไปกินไปนอนในบ้าน นางก็ทำเหมือนอย่างเคยแหละ แต่พอค่ำนายชุมพลก็กลับมาอย่างเงียบกริบใช้กุญแจสำรองไขเข้าไปในบริเวณบ้านแล้วก็เข้าทางประตูหลังบ้าน จนมันทำให้เขาได้เห็นภาพบาดตาบาดใจก็เกิดมีปากเสียงกันขึ้นในทันที นางสิรินทิพย์ทำมารยาว่าโดนนายสาธรบุกเข้าปลุกปล้ำและขับไล่นายสาธรออกไป เสร็จแล้วก็เปิดเบียร์เย็นๆหากับแกล้มเอามาเลี้ยงดูกินกันอย่างสำราญอารมณ์เพื่อปรับความเข้าใจกัน ปรับความเข้าใจกันแล้วก็เรียบร้อยดิบดีนายชุมพลก็นอนหลับไปที่บนเตียง ทีนี้หลังจากโดนไล่ตะเพิดออกมาจากบ้านนายสาธรออกมานั่งกินเหล้าจนเมาที่ร้านใกล้ๆบ้านคิดนั่นคิดนี่ไปเรื่อยๆพอเมาได้ที่ก็ย้อนกลับไปที่บ้านและดอดเข้าบ้านทางประตูหลังที่มันเปิดแง้มอยู่ เขาเห็นนายชุมพลนอนหงายหลับปุ๋ยอยู่บนเตียงในสภาพที่นุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่ผืนเดียว ก็ใช้ค้อนอันใหญ่ที่หยิบฉวยเอามาจากใต้บันไดเงื้อขึ้นสุดแขนทุบหัวนายชุมพลเสียงดังโพละ หัวกะโหลกแตกเลือดมันสมองไหลทะลักดิ้นชักกระตุกอยู่เดียวเดียว โดนเข้าไปทีเดียวก็ตายต่อหน้าต่อตานางสิรินทิพย์ที่ยืนจ้องดูอยู่ข้างประตู แล้วหลังจากนั้นก็ช่วยกันจับศพแต่งแล้วจัดกระเป๋าเดินทาง เอาศพห่อผ้ายางใส่ท้ายรถเก๋งของนางสิรินทิพย์ออกจากบ้านไปทิ้งอำพรางคดี ทิ้งศพเอาไว้ที่ริมถนนสายเปลี่ยวห่างไกลชุมชน นายสาธรเป็นคนลากศพลงจากรถแล้วก็ลากเข้าไปในป่าหญ้ารกสูงท่วมหัวข้างถนน แล้วก็เอากระเป๋าเดินทางไปทิ้งไว้อีกที่หนึ่งซึ่งห่างไกลจากจุดที่ทิ้งศพ แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถคลี่คลายคดี พบศพทิ้งในพงหญ้าข้างถนนนี้ได้ รวบตัวทั้งคู่มาสอบสวน สอบเค้นอย่างหนักจนยอมเปิดปากรับสารภาพ เหตุที่นายชุมพลต้องมาจบชีวิตลงในลักษณะเช่นนี้เพื่อนๆที่รู้จักนายชุมพลมานานก็พากันคิดว่ามันเป็นเพราะเวรกรรม ที่เขาได้เคยกระทำเอาไว้กรรมนั้นมันตามมาสนองเขา มันเนื่องจากในช่วงหนึ่งของชีวิตที่เขายังต้องขวนขวายสร้างฐานะอยู่นั้นเขาเกิดตกงาน ร้านอาหารที่เขาทำกับเมียอยู่ตอนนั้นมันเลิกกิจการ ในตอนนั้นเขามีลูก2 คนแล้วและเมียเขาก็ไม่มีงานทำขายก๋วยเตี๋ยวด้วยรถเข็นก็ขายไม่ดีเลย เขากับเมียก็ตกอับอย่างหนัก ตกงาน2 คนอย่างนี้ก็มันก็จนปัญญาเขาก็ต้องทำมาหากินชนิดที่ว่าเอามันทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องผิดกฎหมาย งานอย่างนั้นเขาไม่คิดจะทำไม่คิดจะไปยุ่งเกี่ยวกับมัน เขาจนแต้มจริงๆถึงก็ต้องไปรับจ้างฆ่าสัตว์เป็นคนฆ่าหมูที่โรงฆ่า เขาลงมือฆ่าหมูทุบหัวมันด้วยค้อนอันใหญ่ๆฟาดลงไปใส่หัวมันมันก็ทรุดหวบลงไปนอนชักดิ้นชักงอ แล้วเขาก็แทงคอมันด้วยมีดปลายแหลมยาวๆเขาทำมันด้วยความจำเป็นไม่ได้ว่าทำเพราะอยากจะทำ จึงทำได้แค่ช่วงสั้นๆ ทนต่อการกระทำของตัวเองไม่ไหว ทนต่อสภาพอันน่าสยดสยองไม่ไหวทนต่อความรู้สึกของตัวเองไม่ไหว มันเป็นงานที่ทำให้จิตตกอย่างหนักเขาทำงานนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว แต่เวรกรรมมันไม่ละเว้นนะครับมันก็ตามติดมาสนองเขาจนได้ในบั้นปลายของชีวิตนี่เองครับ